สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกนะครับที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีดนตรีนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่เรื่องพื้นฐานที่สุดเลยก็คือ ชื่อระดับเสียงในดนตรีสากลนะครับ เป็นอันที่รู้กันนะครับว่าปกติชื่อดนตรีสากลนั้นมีชื่อหลายชนิด แต่ละชนิดที่เขาคิดกันขึ้นมาสร้างกันขึ้นมาก็เพื่อเหตุผลต่างๆในการนำไปใช้งานนะครับ เรามารู้จักชื่อแรกกันเลยฮะที่เรารู้จักกันดีที่สุดก็คือ ชื่อแบบตัวอักษรนะครับ เวลาเรียนดนตรีนะครับเขาเรียกว่า alphabet นะครับ ก็คือใช้ตัวอักษร 7 ตัวแรกของภาษาอังกฤษนะครับ A B C D E F G จนถึงตัว G นะครับ โดยที่เสียงตัว นะครับตัวแรกตัว A นะครับจะขึ้นก็คือเสียงตัวลานะครับในทางดนตรี ปกติเราจะรู้จักก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโด แต่ว่า A นั้นจะเริ่มที่ตัวลานะครับ แล้ว B ก็จะเป็นตัว T ไล่ไปเรื่อยๆครับ C ก็คือโด นะครับ D คือเรนะครับ E ก็คือ มีนะครับ F คือฟา G ก็คือ ซอนนะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ ชื่อตัว อักษรแบบภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ alphabet ตัวนี้จะเป็นชื่อบอกระดับเสียงโดยที่เราไม่ต้องไปบันทึกนะครับ บนบรรทัด 5 เส้นเลย หรือพูดง่ายๆคือถ้าเราเห็นเขียนตัว C ปั๊บก็รู้กันหมดเลยฮะว่านี่คือเสียงตัวโดนั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องพึ่ง บรรทัด 5 เส้นก็ได้นะครับ ต่อไปชื่อแบบที่ 2 ครับ ชื่อแบบที่ 2 ก็คือชื่อตะกี้ที่พูดไปนะครับ ก็คือชื่อออกระดับเสียงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ชื่อออกระดับเสียงนะฮะ ไม่ใช่อันนี้ นี่ฮะ ชื่อออกระดับเสียงนะครับ ชื่อของมันก็คือ solfa นะครับ syllable นะครับ ก็คือเป็นระบบ solfa นะครับ ก็คือตัวซอนกับตัวฟานั่นแหละ นะครับ เนื่องจากว่า กุญแจประจำหลักเสียงในการบันทึกระดับเสียงบนบรรทัด5เส้นนั้น ที่นิยมกันก็คือกุญแจซอนกับกุญแจฟานั่นเองนะครับ ที่เรารู้กันนะครับ กุญแจซอนก็บันทึกระดับเสียงที่เครื่องดนตรีที่สูงหน่อย กุญแจฟาก็บันทึกเครื่องดนตรีระดับเสียงที่ไปทางเสียงต่ำนะครับ ซึ่งระบบซอฟานะครับก็คือเป็นระบบเสียงที่ออกระดับเสียงก็คือเราจะใช้คำว่าโดเรมีฟาซอลลาทีนะครับ7ตัวแรก แล้วก็กลับมาที่ตัวโดเหมือนเดิม สังเกตจะมีชื่อตัวอักษรแบบภาษาอังกฤษ alphabet กำกับด้วยนะครับ เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าโดก็คือ C เรก็คือ D นะครับ แต่คราวนี้ความแตกต่างของซอฟาก็คือ บอกไว้แล้วว่ามันเป็นชื่อออกระดับเสียง เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดคำว่าโดเรมีฟาเราต้องใส่ระดับเสียงเข้าไปด้วยนะครับ นั่นหมายถึงว่า เราต้องกำหนดระดับเสียงที่ถูกต้องเข้าไปด้วย เช่นโดเรมีฟาโซลาทีโดนะครับ เข้าไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าชื่อระดับเสียงซอฟาตัวนี้มีไว้สำหรับฝึก ear training ฝึกร้องนั่นเองนะครับ เจตนาจริงๆ เพื่อให้เราจดจำระดับเสียงที่แท้จริงได้นะครับ แต่ว่าชื่อ C D E F นะครับเป็นชื่อไว้สำหรับบันทึกนะครับเขียนลงไปบนกระดาษว่า C ก็รู้กันทั้งโลกว่าโดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราใช้คำว่าโดมาพูดสื่อสารกันนะครับเราควรจะใส่ระดับเสียงโดเรมีนะแต่ถ้าเราจะสื่อสารกันว่าเฮ้ยเสียงตัวโดตัวเรตัวมีเราสามารถใช้ชื่อตัวอักษรว่า C D E แทนนะครับเช่นการตั้งสายกีตาร์เงี้ยสาย 1 เสียง E อย่างเงี้ยนะครับสาย 2 เสียง B อย่างเงี้ยเราควรจะใช้เอาไว้สื่อสารกันเพราะว่าคำว่า A B C นั้นไม่ต้องใส่ระดับเสียงเข้าไปแต่ถ้าเราไปพูดว่าสาย 1 มีสาย 2 T อย่างเงี้ยนะครับเขาก็ไม่พูดกันนะครับเพราะว่าคำว่ามีคำว่า T นะครับต่างๆนี้เราต้องใส่ระดับเสียงเข้าไปด้วยนะครับเพื่อการจดจำได้นั่นเองหูเราก็จะดีขึ้นนะครับ ชื่อที่ 3 ก็คือชื่อนะครับตัวเลขฮะ ชื่อที่เป็นตัวเลขนะฮะก่อนดูก่อน นะครับชื่อตัวเลขนะฮะ ชื่อตัวเลขก็คือชื่อลำดับขั้นนะครับสามารถใช้ชื่อตัวเลขแทนระดับเสียงได้นะครับโดยที่เลข1นะครับจะตรงกับเสียงโดนั่นแหละนะฮะเลข2เลนะครับเลข3ก็มีนะครับไล่ไปเรื่อยๆฮะซึ่งชื่อตัวเลขนี้จะเอาไว้สำหรับนะครับแสดงเรื่องเกี่ยวกับ บันไดเสียงหรือโครงสร้างของบันไดเสียง นะครับว่ามีในบันไดเสียงนั้นมีเสียงอยู่ทั้งหมดกี่ขั้นก็จะกำหนดตัวเลขบอกขั้นนะ1 2 3 4 5 6 7ไปนะครับก็จะใช้ชื่อตัวเลขและชื่อตัวเลขเหล่านี้ก็สามารถไปแสดงสูตรเกี่ยวกับสเกลในบันไดเสียงนะครับต่างๆในดนตรีสากลซึ่งมีเยอะมากนะครับตัวอย่างเช่น นะฮะบนตารางที่เราเห็นบนจอนะฮะ มีตารางนะครับกำหนดนะครับลำดับขั้นในแต่ละ เสียงของบันไดเสียงแต่ละขั้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7บันไดเสียงเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีอยู่7ขั้นนะฮะแต่ว่าแต่ละขั้นก็จะมีความแตกต่างกันเช่น Lydian เนี่ยนะฮะตัวที่4จะติด sharp อย่างเงี้ยหมายความว่าขั้นที่4จะแตกต่างกับขั้นที่4ของ Major Scale อยู่ครึ่งเสียงนะครับเขาก็เลยใช้สัญลักษณ์ sharp เข้าไปหรือ Mixolydian นะฮะ มีคำว่า flat 7เข้าไปนะฮะตำแหน่งนี้ก็แสดงว่า Mixolydian ต่างกับ Major Scale ตรงที่ขั้นที่7ก็คือลดลงครึ่งเสียงก็เลยใช้สูตรว่า flat 7อะไรประมาณนี้เพราะนั้นชื่อตัวเลขจะใช้ในการ เรื่องของสเกลเป็นหลักนะครับในทางทฤษฎีหรือปฏิบัติก็แล้วแต่นะครับ ชื่ออีกชนิดหนึ่งก็คือที่นิยมกันก็คือชื่อนะครับได้ใช้สัญลักษณ์มือฮะ curve นะฮะ curved hand sign นะฮะก็คือใช้มือแทนฮะ นะครับโดนะครับก็จะกำมือเลก็จะเฉียงขึ้นมาเงี้ยนะครับมีฟาซอลลานะครับเพราะนั้นเขาสร้างลักษณะมือแต่ละรูปแบบเพื่อให้เราจดจำได้นะครับเอาไว้สำหรับอะไรฮะเอาไว้สำหรับสื่อสารนะครับกรณีที่ว่า อยู่ไกลๆกันนะครับ ไม่ต้องไปตะโกนฮะอย่างเช่น conductor นะครับ ควบคุมวงนักดนตรีเป็นร้อยคนที่อยู่ไกลๆห่างกันเป็น 10 เมตร จะสื่อสารกันยังไง นะครับถ้าไม่ใช้ไมโครโฟนไม่ใช้อะไรเขาก็สามารถใช้สัญลักษณ์มือได้ว่าเฮ้ยลองเป่าโน้ตตัวนี้ซิเล่นโน้ตตัวนี้ซิเขาก็จะใช้สัญลักษณ์มือบอกกันได้นะครับหรือสำหรับ พวกที่แบบ ไม่ถึงกับหูหนวกแต่ว่าหูไม่ดีอย่างเงี้ยครับก็สามารถใช้สื่อสารกันได้โดยใช้ตามอง นะครับกำหนดระดับเสียงตัวนี้ไปนะครับบางคนเอาไว้สอนคนหูหนวกโดยการเล่นเปียโนเงี้ยนะกำหนดตัวเลขนี้ปุ๊บกำหนดสัญลักษณ์มือมาปุ๊บหมายถึงตัวอะไรแล้วคนเล่นเปียโนเขาสามารถ เข้าใจตัวโน้ตได้ครับว่าจะกดริมไหนเสียงอะไรได้นะโดยการใช้ตามองนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยได้ในการเรียนดนตรีนะครับ จะได้ไม่ถูกปิดกั้นแม้หูจะหนวกก็สามารถเล่นดนตรีได้อย่างเงี้ยด้วยการใช้ตานะครับ สุดท้ายก็คือชื่อ ที่เรียกว่า degree นะครับ of scale นะครับ ก็สัมพันธ์กับชื่อตัวเลขนะครับเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 นี่แหละนะครับ นะครับ ซึ่งบางที่เขาก็ไม่ใช้ 1 2 3 4 กัน เขาจะใช้ชื่อกำหนดเข้าไปเป็นดีกรีเลยนะครับเราเรียกว่าดีกรีซึ่งตัวนี้จะสัมพันธ์กับฟังก์ชันของคอร์ดไปด้วยในอนาคตนะครับ ในเรื่องวิชา harmony นะครับ เช่นเลข 1 โน้ตตัวที่ 1 ของสเกลจะมีชื่อว่าโทนิกอย่างเงี้ยโน้ตตัวที่ 2 ของบันไดเสียงหรือสเกลก็จะมีว่า supertonic มี mediant submediant นะ subdominant นะครับ sub แล้วก็ dominant เฉย submediant leading note นะครับ แล้วก็กลับมาโทนิกอย่างเงี้ยนะฮะ วันหนึ่งข้างหน้าโน้ตชื่อเหล่านี้นะครับที่เป็น ดีกรีเหล่านี้นะครับ แต่ละขั้นก็จะไปสัมพันธ์กับชื่อฟังก์ชันของคอร์ดด้วยนะครับ เช่นคอร์ด5นะครับลำดับที่ 5 ของสเกลก็จะมีชื่อว่า dominant chord ไปด้วยนะครับก็ไปจะสัมพันธ์กันด้วยนะครับ คือ มันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของคอร์ดในอนาคตด้วย ชื่อลักษณะที่เรียกว่า degree นะครับ of scale นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะพอได้รับประโยชน์บ้างนะครับสำหรับเรื่องชื่อระดับเสียงนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันจะได้มีคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ